Ironheart ปะทะ Titania สมองกับความแข็งแกร่งแต่ยังมี Marvel รุ่นเก่ากับ Marvel รุ่นใหม่ด้วย เอาละมาดู Ironheart หรือรีรีวิลเลียมส์กันดีกว่า ตอนนี้เธอคืออัจฉริยะที่ใช้ชีวิตภายใต้เงาของโทนี่สตาร์กแต่เธอก็มีสติปัญญาที่เหนือใครในช่วงวัยเดียวกัน โดยพื้นฐานแล้วเธอคือซูเปอร์คอมพิวเตอร์เดินได้ที่มีจิตสำนึก และชุดเกราะของเธอพวกมันเลียนแบบฮาร์ดแวร์ในสไตล์ทหารจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นปืนใหญ่ ปรีพันเซอร์โล่ป้องกันแบบปรับได้ระบบ AI เชิงยุทธวิธีการบินความเร็วเหนือเสียงระเบิด EMP และอาวุธนาโน เธอไม่ได้แค่สร้างเกราะแต่เธอกำลังคิดเหมือนการทำสงครามในระดับควอนตัม จากนั้นเราก็ได้พบกับ Titania ซึ่งขึ้นชื่อในเรื่องความแข็งแกร่งอันน่าเหลือเชื่อของเธอ ตอนนี้จงจำไว้ว่าเธอได้รับพลังจากด็อกเตอร์ดูมระหว่าง Secret Wars ดั้งเดิม และเธอเต็มไปด้วยกล้ามเนื้อความโกรธและความอาฆาตแค้นสวมรองเท้าส้นสูง และดูดีมาก แต่สาวคนนี้ก็ถือว่าอยู่ในระดับท็อปของความแข็งแกร่งในหมวด Marvel เลยนะใช่ไหมล่ะ เธอเป็นที่รู้จักจากการหักกลางของ CHULK คุณรู้ไหมว่าฉันกำลังพูดอะไรอยู่อย่างแท้จริง เธอวางมันลง ผิวของเธอมีความหนาแน่นกว่าคอนกรีต เธอมีความสามารถที่จะสลัดจรวดและพลาสมา blast ออกไปได้ และจุดอ่อนของเธอก็คือกลยุทธ์ พูดตรงๆนะเธอคงไม่ใช่คนที่ฉลาดที่สุดและฉลาดที่สุดในกลุ่มหรอกใช่ไหม ถ้าไปสวนริกกี้คงเป็นปัญหาแน่ เพราะตอนนี้ในเรื่องสติปัญญาริริกลับหลุดจากระดับปกติอีกแล้ว เธอไม่เพียงแต่ตอบสนองต่อบางสิ่งแต่เธอยังทำนายอีกด้วย เธอใช้โดรนเธอใช้ภาพซ้อนแบบ HD เธอจะติดตามการกระตุกของกล้ามเนื้อของเธอเพื่อรู้ว่าเธอจะออกหมัดเมื่อใด ดังนั้นกลยุทธ์ของ Titania ก็คือการทำลายสิ่งที่แวววาวนั่น และฉันจะไม่โกหกว่ามันได้ผลเพราะเธอมีพลังขนาดนั้น โดยรวมแล้วฉันจะเอียงไปทางริรินะ ฉันบอกได้เลยว่าเธอจะเอาแน่นอน โดยให้ 6 คะแนนจาก 10 คะแนน นั่นก็เพราะว่าเธอมีสติปัญญาที่สูงกว่า Titania มาก ฉันมองเห็นแผนการของเธอในการวางแผนและเทคโนโลยีของเธอก็แม่นยำ 100%แต่ Titania นั้นอันตรายมาก ดังนั้นเธอจึงมีโอกาส 40%ของเวลาตามพละกำลังที่เหลือเชื่อของเธอ และรู้วิธีใช้มันแต่ฉันจะไปคีริริไปจนสุดในอันนี้